วิ่งตามออกมาแล้วครับ เป็นกบยางฟอสซิลสีเทานะครับตัวนี้ สีเทา นี่ จะมีปุ่มด้านหลังเพื่อเก็บเบ็ดนะครับกันสวะดีมากตัวนี้กัดแล้วปุ่มจะเปลี่ยนองศาปุ๊บตัวเบ็ดจะเปิดขึ้นมาทันทีกัดแล้ววัดได้เลยนะครับ เอาสายนิดนึงก็ดีโอเคฝากด้วยครับกบยางฟอสซิลจากค่ายพลลัว
สวัสดีครับ สวัสดีนานาตกปลาทุกท่านนะครับ มาพบกับผมณพลนะครับ จากค่ายพลลัวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลงหมายคลองเช่นเดิมนะครับ เป็นคลองนะครับ เป็นคลองเส้นนครปฐมนะครับ เป็นอีกคลองหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาใช้เหยื่อยางนะครับ เป็นกบยางฟอสซิลเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะพิเศษของเขาก็มีปุ่มกันสวะนะครับ เปลี่ยนองศาเวลาปลากัดนะครับ เวลาปลากัดนะครับ จากปุ่มที่ชี้ออกด้านข้างเงี้ย เพื่อกันสวะ มันเป็นกันสวะที่ดีมากนะครับ แล้วก็เปลี่ยนองศาเวลาปลากัดแตะนิดเดียวนะครับ ก็ยุบนะครับ ยุบแล้วเปลี่ยนองศาให้ตัวเบ็ดโผล่นะครับนี่ครับ นี่ก็เปลี่ยนองศาให้ตัวเบ็ดโผล่นะครับทำให้ปลากัดง่ายขึ้น และปุ่มนี้ก็มีประโยชน์นะครับ เวลาปลากัดไปก็เหมือนกินอะไรเข้าไปแบบสัตว์พวก คางคกอะไรก็ตามนะครับ เหมือนคูขานะทำให้อมได้นานขึ้นนะครับ เพราะมันไม่โดนตัวเบ็ดนะครับ ตัวด้านส่วนด้านหลังใบหลิวนะครับ นี่ครับระยะห่างของใบหลิวนะครับ ตัวถังของลูกหมุนเนี่ยยังอยู่ในตัวเหยื่อเลยนะครับ ที่โผล่ออกมาก็คือใบหลิวแค่นิดเดียวนะครับนี่ลักษณะใบหลิวตีน้ำนะครับ มีเสียงนะครับ ติ๊ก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 ดังดีมากนะครับ นี่ นะครับ ครับผมนะครับ หลังจากฟังเสียงแล้วนะครับ ก็เป็น เสียงที่ผมว่าโอเคมากนะครับ ตีน้ำได้ดีมากนะครับ เสียงดังเพราะมากนะครับ เรียกปลาแบบให้มากัดนะครับ เป็นเสียงที่แปลกนะครับ ยังไม่มีใครแบบทำออกมาให้แบบตีน้ำได้ดิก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 อะไรประมาณขนาดนี้นะครับ ผมก็ว่างั้นนะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตัวเหยื่อน้ำหนัก 8 กรัมนะครับ ความยาว 3.8 เซนนะครับนะ ตัวเบ็ดเป็น 1O ของบริษัท BPO นะครับ ส่วนคันที่ผมนำมาใช้วันนี้ก็เป็นคันโกโลนะครับของบริษัท BPO เช่นกันนะครับ คันนี้ผมใช้มาเป็นปีแล้วจริงๆนะครับ ใช้มานานมากนะครับนะที่ติดตามก็คงได้เห็นนะครับ ว่าผมใช้คันนี้มานานมากนะครับ โอเคครับ ไปชมกันครับว่าวันนี้ผมจะหาผลงานได้กี่ตัวไป
วิ่งตามออกมานะครับ ทำไงได้ต้องวัดสวนอย่างเดียว ตียัดเข้าไปนะครับ ตียัดเข้าไปในซอกดูดิ ตามวิ่งสวนออกมาครับ วัดสวนเลยครับ ปลาใสก็สวยอยู่นะครับ กบยางฟอสซิลนะครับกัดเช้าๆเลยก็สวัสดีนะทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับตัวแรกของเช้านี้นะครับ ปลาที่นี่ก็ไซส์ไม่ค่อยใหญ่มาก มันก็อยู่ประมาณ7ขีด6ขีด7ขีดอะไรประมาณนี้แต่ปลาที่นี่แรงดีมากนะครับกัดแล้ววิ่งแน่นอน <laughs> รู้เรื่องนะครับเป็นกบยางฟอสซิลสีเทานะครับตัวนี้ สีเทา นี่ จะมีปุ่มด้านหลังเพื่อเก็บเบ็ดนะครับกันสวะดีมากตัวนี้กัดแล้วปุ่มจะเปลี่ยนองศาปุ๊บตัวเบ็ดจะเปิดขึ้นมาทันที กัดแล้ววัดได้เลยนะครับ ตรงสายนิดนึงก็ดีโอเคฝากด้วยครับกบยางฟอสซิลจากค่ายพลลัวร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ตัวใหญ่วะ กัดเหมือนตัวเล็กอะ ไม่ได้สงสัยเลยอะ ตัวใหญ่ใหญ่ อมไหมโอ้โหยังใหญ่เลยอม อ้าปากมาเลยอะ แต่มันอ้าปากมันไม่ดูอะมันอมอะ <laughs> มันอมไปทั้งตัวเลยนะครับ กบยางฟอสซิลนะครับ นี่กูใหญ่อม สบายน้ำก่อน ตัวใหญ่ ใหญ่นะ มันกัดแล้วแบบไม่ได้ส่งเลยเมื่อกี้ คิดว่ากัดเบาๆนึกว่าตัวเล็กนะ ใสสวยเลยครับ นี่ลงคอไปเลย ดูเอาลงดิน <laughs> คือกัดแล้วกระชากลงดินเลย กบยางฟอสซิลนะครับ ตัวแต้มแรกของเช้านี้นะครับ ใสสวยเลยเอฟ <laughs> กระโดด โอเคครับฝากด้วยครับกบยางฟอสซิลครับจากค่ายพลลัวตัวใหม่ ใสสวยเลย คุณหันมองใครว่ากล้อง ตีย้ำจนมันกัด กูส่งสายแล้วนะ กูส่งสายแล้ว กูส่งสายแล้ว ใหญ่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  โอ้โห วิ่งยังใหญ่ ช่อนอะไรวะวิ่งยังไงชะโด ตักหน่อยเฮ้ยไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่แรงโคตรเยอะ นะครับ กบยางฟอสซิลนะครับส่งสายลงคอไปเลยนี่ ดู ตากล้องบอกให้ส่งสายตากล้องบอก ผมไม่ค่อยจะส่งสาย โอมดูดิเวลาส่งสายอะ มันก็อย่างเงี้ยแต่มันปลดโคตรยากอะเห็นไหม แล้วมันปลดยากไง ก็เลยไม่ค่อยอยากจะส่ง กบยางฟอสซิลนะครับโอ้โหใส่อ้วนตับเลยแรงโคตรดีนะครับปลาช่อนที่นี่แรงดีมากนะครับเป็นปลาช่อนของธรรมชาตินะ ครับฝากเลยครับกบยางฟอสซิลนะครับ ได้ปะ ใหญ่ด้วย กบยางฟอสซิลนะ ใหญ่กลมดิกเลยอะ ตีย้ำๆเข้าไปตรงนั้นนะครับดูหมายเหมือนหมายมันสวยนะครับ ย้ำไปย้ำไปกัดครับ กบยางฟอสซิลนะครับนี่ ปลาไซส์สวยเลย ตัวเหยื่อก็จะมี ปุ่มด้านหลังตัวนี้สีเหลืองนะครับจะมีตุ่มด้านหลังนะครับแล้วทีเนี้ยเวลาปลากัด จากปุ่มที่จะแบะอยู่อย่างเงี้ยเพื่อการสว่าง เวลาปลากัดปุ่มก็จะ พอเนื้อยางยุบลงปุ่มก็จะปิดอย่างนี้พอปิดปุ๊บ ยุบลงไปวัดปลาติดง่ายครับโอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับกบยางฟอสซิลจากครับ